บทที่ 25 พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีทาง DNA Genetic Engineering and DNA Technology 1. พันธุวิศวกรรมและการโคลนยีน Genetic Engineering and Gene Cloning พันธุวิศวกรรม Genetic Engineering เป็นการใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับพันธุศาสตร์โมเลกุลในการสร้าง DNA ลูกผสม Recombinant DNA ระหว่างยีนที่สนใจกับยีนของสิ่งมีชีวิตที่เป็นโฮสต์เพื่อนำไป ใช้ในการเพิ่มจำนวน DNA ลูกผสมต่อไปที่มีลักษณะเหมือนกันจำนวนมากเรียกการเพิ่มจำนวน DNA นี้ว่า การโคลนยีน Gene Cloning ในการตัดต่อทางพันธุกรรมจะประกอบด้วยขั้นตอนหลักแบ่งออกได้เป็น 3 ส่วนคือขั้นตอนการ ตัด DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ restriction enzyme ขั้นตอนการต่อ DNA ที่สนใจเข้ากับ DNA พาหะ เวกเตอร์ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการตรวจสอบความสำเร็จในการนำ DNA ลูกผสมเข้าไปในเซลล์ โฮสต์ ขั้นตอนการตัด DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนการตัด DNA ที่สนใจและ DNA ของเวกเตอร์ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ restriction enzyme หรือ restriction endonuclease เอนไซม์ที่ตัดจำเพาะเป็นเอนไซม์ที่สลาย ฟอสโฟไดเอสเตอร์บอนด์ของโพลีนิวคลีโอไทด์โดยเอนไซม์ตัดจำเพาะจะตัดได้แต่ช่วงลำดับนิวคลีโอไทด์ที่มี ความจำเพาะต่อเอนไซม์ตัดจำเพาะแต่ละชนิดเท่านั้นเรียกช่วงของนิวคลีโอไทด์ที่เอนไซม์ตัดจำเพาะ สามารถ จดจำและตัดได้นี้ว่า recognition sequence และเรียกบริเวณที่มีการสลาย phosphodiester bond ว่า restriction site ลำดับนิวคลีโอไทด์ที่เป็น recognition sequence จะมีลักษณะเป็นพาลินโดรมโดยเมื่ออ่านลำดับนิวคลีโอไทด์จากทางด้าน 5 ของแต่ละสายจะมีลำดับเบสตรงกันตัวอย่าง recognition site ของเอนไซม์ EcoRI มีดังนี้ ในที่นี้กำหนดสัญลักษณ์แทนตำแหน่งที่เอนไซม์ตัดจำเพาะตัด restriction site เมื่อ phosphodiester bond ถูกทำลายแล้วจะให้ DNA สายคู่นี้แยกออกมาเป็นปลายเปิดสองปลาย ดังนี้ ดูภาพ ประกอบ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 2 จาก 6 2 เมื่อตัดออกมาแล้วจะได้ปลายเปิดสองปลายที่มีลำดับนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งยืนออกมายาวกว่าอีก สายหนึ่งเรียกปลายที่มีลำดับนิวคลีโอไทด์ของสายหนึ่งยาวกว่าอีกสายหนึ่งที่เกิดจากการตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะแบบนี้ว่าปลายเหนียว sticky end ขณะที่เอนไซม์ตัดจำเพาะบางชนิดเมื่อตัดสาย DNA แล้ว จะให้ปลายที่มีลำดับนิวคลีโอไทด์เหลือตรงกันเรียกว่าปลายทู่ blunt end ปัจจุบันมีเอนไซม์ตัดจำเพาะที่นำมาใช้งานทางด้านพันธุศาสตร์สัตว์โมเลกุลวันมากโดยเอนไซม์ตัดจำเพาะแต่ละชนิดจะมี recognition site และ restriction site ที่แตกต่างกันไปส่งผลให้ผลลัพธ์ที่เกิด จากการตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะเหล่านี้เป็นปลายเหนียวหรือปลายทู่ที่แตกต่างกันออกไปดังแสดงใน ตาราง ตารางเอนไซม์ตัดจำเพาะและตำแหน่งตัดจำเพาะที่เกิดขึ้น ชั้นตอนการตัดต่อ DNA ที่สนใจเข้ากับ DNA พาหะ ขั้นตอนที่มีการเชื่อมต่อ DNA ที่สนใจถูกตัดมาด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะแล้วเข้าไปเชื่อมกับ DNA พาหะ เวกเตอร์ ซึ่งโดยทั่วไปจะนิยมใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกันในการตัดเพื่อให้ปลายของ DNA ที่สนใจและ DNA พาหะสามารถเข้ามาเชื่อมกันได้เมื่อชิ้นส่วนของ DNA เข้ามาเจอกับปลายของ DNA พาหะที่เปิดอยู่ลำดับเบสที่เป็นคู่สม complementary base pair จะเข้ามาจับกันและมีการเติมเอนไซม์ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 3 จาก 6 3 DNA ligase เพื่อสร้าง phosphodiester bond ระหว่างนิวคลีโอไทด์ได้เรียก DNA ที่เกิดขึ้นนี้ว่า DNA ลูกผสม recombinant DNA DNA พาหะหรือที่เรียกว่า DNA vector จึงเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ต้องถูกนำไปใส่ในเซลล์ host หรือเซลล์เป้าหมาย target cell เมื่อสิ่งมีชีวิตที่เป็น host มีการเพิ่มจำนวน DNA ลูกผสมที่ได้ก็จะสามารถเพิ่มจำนวนตามได้ปัจจุบันมีการใช้ DNA พาหะจำนวนมากเช่นพลาสมิดของแบคทีเรียโดย DNA พาหะจะต้องมีลักษณะสำคัญ คือ 1. มีขนาดเล็กและมี Origin of Replication สำหรับเริ่มต้นการจำลอง DNA 2. มีบริเวณตัดจำเพาะ Recognition Site และ Restriction Site ของเอนไซม์ตัดจำเพาะ 3. มี Selectable Marker สำหรับใช้ในการตรวจอบว่าเซลล์โฮสต์ได้รับ Recombinant DNA เข้าไปหรือไม่ ขั้นตอนการตรวจสอบความสำเร็จในการ DNA ลูกผสมเข้าไปในเซลล์โฮสต์เมื่อนักชีววิทยามีการสังเคราะห์ DNA ลูกผสมได้แล้ว ก็จะมีการนำ DNA ลูกผสมใส่เจ้าไปในเซลล์โฮสต์เรียกขั้นตอนนี้ว่า transformation ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีเซลล์โฮสต์และ DNA ลูกผสมจานมาก แต่โอกาสที่เซลล์โฮสต์จะสามารถนำ DNA ลูกผสมเข้าไปภายในเซลล์ได้จริงๆมีจำนวนน้อยมาก ดังนั้น นักชีววิทยาจึงต้องพยายามหาวิธีในการตรวจสอบว่า DNA ลูกผสมเหล่านี้ได้เข้าในเซลล์โฮสต์หรือไม่โดยใช้ Selectable Marker ซึ่งอาจเป็นยีนที่เกี่ยวข้องกับการต้านยาปฏิชีวนะ หรือยีเรืองแสงสีเขียวที่สกัดมาจากแมงกะพรุน Aequorea victa ก็ได้ การโคลนยีนด้วยเทคนิค PCR การโคลนยีนด้วยเทคนิค PCR Polymerase Chain Reaction เป็นการโคลนยีนที่นิยมใช้กัน มากในห้องปฏิบัติการ โดยหลักการของการโคลนยีนแบบนี้จะมีการเลียนแบบมาจากการจำลอง DNA ที่เกิดขึ้นในเซลล์เทคนิค PCR สามารถใช้เพิ่มปริมาณ DNA ที่มีจำนวนน้อยมากได้ องค์ประกอบหลักของการทำ PCR มีดังนี้ 1. DNA ต้นแบบ Template DNA 2. DNA primer เป็น DNA สายสั้นที่มีลำดับเบสสอดคล้องกับยีนที่ต้องการเพื่อเริ่มต้นการสร้าง DNA ข้อสังเกตไพรเมอร์ที่ใช้ใน PCR จะเป็น DNA แตกต่างจากในธรรมชาติที่ไพรเมอร์จะเป็น RNA 3. นิวคลีโอไทด์อิสระทั้ง 4 ชนิด dNTPs สำหรับเป็นวัตถุดิบในการทำ PCR 4. DNA polymerase ที่ทนความร้อนได้ที่นิยมใช้คือเอนไซม์ Taq polymerase 5. บัฟเฟอร์สำหรับปรับสภาพภายในหลอดทดลองให้เหมาะสมกับการสังเคราะห์ DNA 6. เครื่อง เทอร์โมไซเคลอร์ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 4 จาก 6 4 ขั้นตอนการทำ PCR ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนที่เกิดวนต่อเนื่องกันทำให้ได้ DNA สายใหม่จำนวน มาก ดูภาพประกอบ ดังนี้ 1. ขั้นตอน Denaturation ขั้นตอนนี้จะต้องใช้อุณหภูมิสูงประมาณ 90 C ในการแยกสาย DNA ออกเป็นสายเดี่ยว 2 สาย 2. ขั้นตอน Annealing ขั้นตอนนี้จะลดอุณหภูมิลงมาอยู่ที่ประมาณ 30-60 C เพื่อให้ DNA ไพรเมอร์ไปดับกับ DNA ได้ 3. ขั้นตอน Polymerization ขั้นตอนนี้อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 60-70 C เพื่อให้ polymerase ทำงาน ต่อไป โดยปกติเมื่อได้ผลิตภัณฑ์จากการทำ PCR แล้วนักชีววิทยาจะทำการแยกขนาดของ DNA ที่จำลองด้วยเทคนิคที่เรียกว่า gel electrophoresis ซึ่งเทคนิคนี้สามารถใช้ในการแยกได้ DNA RNA และโปรตีนได้แต่ในที่นี้จะเน้นไปที่ DNA เป็นหลัก โดยเทคนิคนี้ใช้ในการแยกขนาดของชิ้นส่วน DNA บนแผ่นตัวกลางในสารละลายบัฟเฟอร์ที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ซึ่งแผ่นตัวกลางนี้มีลักษณะเป็นวุ้น เจลสำหรับกระแสไฟฟ้าที่ให้กับสารละลายบัฟเฟอร์และแผ่นตัวกลางนี้จะมีขั้วลบอยู่ทางด้านที่มีช่องสำหรับใส่ DNA ลงไป เวล ขณะที่ขั้วบวกจะอยู่ด้านตรงข้ามเนื่องจาก DNA เป็นโมเลกุลที่มีประจุลบเพราะมีหมู่ฟอสเฟตอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ DNA เคลื่อนที่ไปยังขั้วบวกบนแผ่นเจลแสดงในภาพ DNA ที่มีขนาดใหญ่จะเคลื่อนไปถึงได้ช้ากว่า DNA ที่มีขนาดเล็กจึงสามารถเคลื่อนที่ผ่านเนื้อเจลได้ดีกว่านอกจากนี้โดยทั่วไปนักชีววิทยามักใส่ DNA marker เพื่อใช้ในการเทียบแถบที่เกิดขึ้นว่าชิ้นส่วนของ DNA มีขนาดเท่าใดและมีการย้อมสีเฉพาะเพื่อให้สามารถเห็นได้ว่า DNA ที่แยกได้อยู่ตำแหน่งใดบ้างบนแผ่นเจล ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 5 จาก 6 5 2. การประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านพันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยี DNA การวิเคราะห์ลายพิมพ์ DNA DNA Profiling การวิเคราะห์ลายพิมพ์ DNA DNA Profiling อาจเรียกว่า DNA Fingerprinting หรือ DNA Typing ก็ได้เป็นเทคนิคที่สำคัญอย่างหนึ่งทางนิติวิทยาศาสตร์ Forensic Science เช่นการพิสูจน์ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกการพิสูจน์หลักฐานทางอาชญากรรมการวิเคราะห์ลายพิมพ์ DNA นี้อาศัยหลักการที่ว่าถึง แม้มนุษย์จะมีลำดับนิวคลีโอไทด์ใกล้เคียงกันมากกว่า99.9% ก็ยังพบว่ามีบางบริเวณของ DNA มีความหลากหลายสูงแตกต่างกันออกไปในมนุษยูแต่ละคนยกเว้นในกรณีแฝดแท้ Monozygotic Twins เท่านั้นเรียกลำดับนิวคลีโอไทด์ที่มีเบสเรียงซ้ำๆกันแต่มีความหลากหลายสูงนี้ว่า variable number tandem repeats VNTRs โดยเฉพาะในกลุ่มที่เรียกว่า short tandem repeats STR ดังนั้นในการวิเคราะห์ลายพิมพ์ DNA นักวิทยาศาสตร์จึงนิยมใช้ลำดับนิวคลีโอไทด์กลุ่ม STR ซึ่งแต่ละคนจะมีลำดับนิวคลีโอไทด์เหล่านี้แตกต่างกันไปและเรียกรูปแบบของ DNA ที่เกิดขึ้นนี้ว่าลายพิมพ์ DNA DNA profile หรือ DNA fingerprint การสร้าง DNA profile หรือ DNA fingerprint สามารถทำได้หลายวิธีในที่นี้จะยกวิธีคิดค้น มาแรกสุดเรียกเทคนิคนี้ว่า restriction fragment length polymorphisms RFLPs ซึ่งอาศัยหลักการที่ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวหรือมนุษย์แต่ละคนจะมีความแปรผันที่เกิดขึ้นในระดับ DNA โดยเฉพาะในส่วนของ STRs หรือ Microsatellite ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันลำดับเบสเพียงหนึ่งตำแหน่งแต่ถ้าใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกันในตัวอย่างจากคนสองคนก็อาจทำให้แยกออกมาเป็นแถบรูปแบบ DNA ที่แตกต่างกันได้ทำให้เกิดเป็นลายพิมพ์ DNA ที่จำเพาะในมนุษย์แต่ละคนได้ ในการตรวจสอบความเป็นพ่อแม่ลูก Paternity Test ถ้ามีลายพิมพ์ DNA ของพ่อและแม่ ลูก ที่เกิดจากพ่อและแม่คู่นี้จะมีแถบของ DNA ปรากฏอย่างละครึ่งหนึ่งโดยประมาณเนื่องจากลูกที่เกิดขึ้นจะได้รับยีนจากพ่อและมาอย่างละครึ่งหนึ่งทำให้แถบที่เกิดขึ้นมีลักษณะผสมระหว่างพ่อและแม่และมักจะไม่พบลักษณะอื่นในลูกที่ไม่ปรากฏทั้งในพ่อและแม่ได้ขณะที่ในการตรวจสอบหาฆาตกรหรือคนร้ายจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ลายพิมพ์ DNA ที่พบจากบริเวณที่เกิดเหตุจะต้องสอดคล้องกับผู้ต้องสงสัยที่เป็นฆาตกร โดยขั้นตอนการตรวจสอบจะทำโดยการนำหลักฐานที่ได้จากบริเวณที่เกิดเหตุมาทำ PCR เพื่อเพิ่ม ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 6 จาก 6 6 จำนวนก่อนแล้วตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดต่างๆก่อนที่จะนำมาแยกขนาดของชิ้นส่วน DNA ด้วย เทคนิคเจลอิเล็กโทรโฟรีซิสเพื่อเปรียบเทียบรูปแบบของ RLPs ต่อไป การสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม GMOs การสร้างสิ่งมีชีวิตที่ดัดแปลงพันธุกรรม Genetically Modified Organisms GMOs เป็นกระบวนการที่มนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตด้วยเทคนิคทางพันธุวิศวกรรม เพื่อให้ได้สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะสอดคล้องกับความต้องการของมนุษย์ได้สิ่งมีชีวิตที่เป็น GMO ส่วนใหญ่มักมี การแทรกหรือเพิ่มยีนสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเข้าไปในพันธุกรรมเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่า Transgenic organism ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่เป็น GMOs ไม่จำเป็นต้องเป็น Transgenic organism ก็ได้ ชีววิทยาม.4 ม.6 บทที่ 25 พันธุวิศวกรรมเทคโนโลยีทาง DNA PDF